สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้ะพร้อมเสิร์ฟ เราไม่ใส่ผักอะไรนะคะ ใส่แค่นี้จ้ะ มันก็เป็นแบบนี้จ้ะ ใครอยากจะใส่พริกใส่อะไรลงไปก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนะ ใส่ผักอะไรตามใจชอบนะ แต่ของเราจะทำแค่นี้จ้ะ เหลืองอร่ามงามจับตาแล้วเรา สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า เสียงแหบเสียงแหบ มา มาทำกับข้าวเย็นจ้ะ อันนี้คือเจียวหอมก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วเราก็เติมนมลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่นิดนึงนิดนึงก่อน <coughs> แล้วก็ใส่ขนอ ขนอไก่จ้ะ อืม แล้วก็คนให้ละลายก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้ขนอละลายก่อนเนาะ ขนอ ก็น้ำตาลจ้ะ แค่นี้จ้ะ พอแล้ว แล้วก็คน ให้ขนอมันแตกก่อน ก็ใส่นมลงไปอีกจ้า นมจืดนะพี่น้อง <coughs> เสียงคนพากย์ไม่ค่อยดีเด้วันนี้ แล้วก็ใส่เคอรี่ลงไปจ้ะ เคอรี่กับผงกะหรี่นะเนาะ ต่อด้วยลูกชิ้นนะคะพี่น้องจ๋า ต่อด้วยลูกชิ้นลงไปเลยนะจ๊ะ ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้น เนี่ย แค่นี้แหละไม่ยาก ก็รอให้มันร้อนได้ทีเราก็กินกับข้าวสวยร้อนๆเป็นอันเสร็จจ้า ไม่ยาก ปรุงตามรสชาติที่เราต้องการ เหนียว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 ราดข้าวนะ คนที่นี่เขาชอบกินนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ใส่น้ำ น้ำอะไร <laughs> ลืมอีกแล้ว ผงกะหรี่นะผงกะหรี่ อืม เครื่องก็ปรุงขนมสองก้อนแค่นั้นแหละน้ำตาลแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ใส่นมเท่าที่เห็นนั่นแหละจ้ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็รอ มันร้อนได้ที่นะ แล้วก็ลูกชิ้นเราสุก ที่จริงลูกชิ้นมันก็สุกแล้วล่ะ ก็รอคนกิน กลับมาจากเตะฟุตบอลนะคะ ก็ทานได้เลยจ้า สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ เราไม่ใส่ผักอะไรนะคะ ใส่แค่นี้จ้ะ มันก็เป็นแบบนี้จ้ะ ใครอยากจะใส่พริกใส่อะไรลงไปก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนะ ใส่ผักอะไรตามใจชอบนะ แต่ของเราจะทำแค่นี้จ้ะ อ่า เหลืองอร่ามงามจับตาเลยเรา